ชเวบ Hello ทุกคน Bennie Bear Channel มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาแต่งตัวน้องลาฟลอตเนาะแล้วก็ จะพาทุกคนสร้างบ้านให้กับน้องแคร์แบร์ค่ะ มีคนขอมานะ เราก็คิดอยู่หนักเลยว่าจะสร้างยังไงนะคะ แต่ในที่สุดเราก็ได้ไอเดียแล้วอ่ะก่อนอื่น เราพาน้องแต่งตัวสักนิดสักหน่อย จะบอกว่าไอเดียก็ไม่ได้มีอะไรมากมายอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้น นี่ มันคือหูกระต่ายนะคะ เรา ได้มาจากแม่ๆในกลุ่มแคร์แบร์เนาะ แล้วเราก็จะใส่ โอ้ยน่ารัก แป๊บหนึ่งขอเวลาผูกโบ อ่ะ นี่ น่ารักมากๆเลยนะคะ จากหมีแคร์แบร์กลายเป็นกระต่ายไปแล้ว <laughs> แค่นี้ก็พอเนาะทุกคน แค่นี้ก็ไม่ต้องการอะไรละ น่ารักละ โอเค มา ถึงเวลาที่ ทุกคนอาจจะรอคอยแล้วนั่นก็คือ สร้างบ้าน นี่จะสร้างยังไง เราจะโชว์ให้ดูนะคะให้น้องนั่งรอตรงนั้นไปก่อนนะคะ และนี่คือที่เราจะสร้างให้น้อง ทำ อะไร <laughs> เดี๋ยวทุกคนก็ได้รู้ เดี๋ยวขอแกะก่อนเออ เพิ่งได้มาเลยสดๆร้อนๆนะคะอ่ะแกะยิ่งแกะยิ่งแน่นไงล่ะ เชือกอะไร อุปกรณ์ที่ดีนะคะก็คือ ผ้าปริศนานี้ แล้วก็ไม้อีกจำนวนหนึ่ง และ พลาสติกอะไรสักอย่างอีกจำนวนหนึ่ง <laughs> ใช่แล้วค่ะทุกคนมันก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเต็นท์คล้ายๆกระโจม แล้วก็เอาพลาสติกสีขาวเนี่ยมาต่อกับขานี่แหละ ประมาณนี้ทำสี่ขานะคะเดี๋ยวก่อนเพิ่งมาสังเกตว่ามันมีรูอะไรด้วย เอ๊ะเราต่อถูกหรือเปล่าเนี่ยเราต้องเอาต้องเอารูออกหรือเปล่า เอาละไม่มีคู่มือละ ยังไงสิ เนี่ยรูตรงนี้ต้อง มาคิดว่าประมาณนี้ เดี๋ยวยังไง มันไม่น่าจะยากเกินความสามารถหรอกอ่ะได้ละสี่ขา ไปนี่มีหน้าต่างด้วยทุกคนเห็นปะมันมีเชือก ให้มัดข้างบน แล้วไอ้รูเมื่อกี้เอามาทำอะไรจากที่เห็นนะคะมันจะมีรูอยู่ตรงนี้สี่อัน จากสัญชาตญาณแล้วก็คือเอาไม้นั่นแหละใส่เข้าไปขออนุญาตเดินทางข้ามเวลาและพาทุกคนมาเมื่อเราใส่ขาเสร็จแล้วปั๊บใส่ขาครบทุกขาแล้วนะคะเราจะตั้งเต็นท์ขึ้นแล้วคิดว่านะก็แค่ผูกด้านบนตรงนี้เอาแบบขาไขว้ๆกันแล้วก็ผูก มาไปไปดูกัน สิบชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกและด้วยพลังแห่งการตัดต่อ แทมแทมเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือบ้านของหนูเองนะคะ <laughs> ล้อเล่นทุกคนจริงๆทำประมาณสักสามนาทีก็เสร็จแล้วมั้งคะ มันง่ายนะ แค่แบบกางขาตรงเนี้ยให้มันออกไปแค่นี้เอง และเห็นไหมคะ มีหน้าต่างให้น้องด้วย นี่น้องดีใจจะได้เข้าไปในบ้านแล้ว อันนี้ก็คือภายในบ้านน้องนะคะ พื้นที่มีประมาณนี้เลยเราว่าใส่แคร์แบร์เข้าไปได้ สองตัว ส่วนคนเข้าไปอยู่ไม่ได้หรอก พยายามยัดตัวเองเข้าไปละไม่ได้ จริงๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะตกแต่งบ้านให้น้องนะคะ ไปรับชมกันเลย จ้าดา เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านหลังน้อยของน้องแคร์แบร์เนาะ ทุกคนชอบไหม เราชอบมากๆเลยอ่ะ มันแบบมีเตียง มีหมอนนุ่มๆ แล้วก็เตาผิงอุ่นๆอีกหนึ่งอันนะคะ ให้ feel เมืองหนาวมากเวอร์ ที่แบบเมืองไทยไม่สามารถให้ได้เนาะ แต่ก็แบบอารมณ์เหมือนแบบหิมะตกข้างนอก แล้วก็เรายังไม่อยากกลับเข้าบ้านอย่างเงี้ยเราก็เลยมาหลบอยู่ในสวนหลังบ้านของตัวเอง แล้วก็ตั้งแคมป์ ใช่ไหมทุกคนนึกออกไหมแล้วก็แบบดื่มโกโก้ร้อนๆแล้วก็อ่านหนังสือวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยหนูมันคงมีความสุขมากๆเลยนะ นี่คือเติมเต็มความฝันวัยเด็กมากๆเลยนะคะ น้องแคร์แบร์ก็ชอบมากๆด้วยใช่ไหมลูก ใช่ใช่ใช่อ่ะพูดกับตัวเองแล้วหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะถ่าย footage เล็กๆน้อยๆนะคะจำลองการใช้ชีวิตกับน้องแคร์แบร์ในบ้านหลังน้อยนี้นะว่ามันจะอบอุ่นขนาดไหนนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งกดออกนะ ดูด้วยนะ อืม ยังไงก็วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กดกระดิ่งอะไรเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ เราจะได้อยากทำคลิปออกไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเค บ๊ายบาย ไปดู footage กัน ปิด ปิดไหม